สวัสดีค่ะ ดอก ผกากองสีเหลืองนะคะ ตอนเย็น สวยจริงๆนะคะ ถ่ายอยู่ ที่ศาลา ว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ สวยงามค่ะ นี่ดอกผกากอง สวย สวยมากเลย นี่คือเฟื่องฟ้ากำลังจะมีดอก นี่คือผกากอง สวยงามที่สุดเลยค่ะ โอ้เยอะแยะเลย สวย สวยค่ะ รัศมีเดินเล่น อากาศดีค่ะ อากาศดี แล้วก็มี ตรงนี้นะคะ ถนนก็สะอาด ดอกไม้ก็สวย ตึกว่าการกรุงเทพมหานคร ก็สวย สะอาดงามตาค่ะ มองแล้วเพลินตาเพลินใจนะคะ ไม่เบื่อค่ะ โชคดีนะคะ วันนี้รัศมีได้มีโอกาส มาชมดอกไม้ และบรรยากาศสวยงาม